เด้อ
<laughs> โอ้
เอ้า
อืม ปรับบุญบ้านเฮานะครับคอยเล่นคอยกิน
นี่คือ การฟ้อนรำประเพณีอันอันเก่าแก่เล่นบ่ทำให้ประกอบใจ
เออ แม่นครับแม่นครับอ่า ผมนะครับน้องให้ทีมคณะฟ้อนเฮา เออ
เฮ้ย
หน่อยหน่อย หน่อยอยู่ใส่ลาเก็บภาพเราไปลูก หน่อย เออ บอกพ่อหน่อยมาเก็บภาพเด้อ ความสวยงามเฮา
อ่า
โอ้ยเอาซ่อนพี่น้องเฮามวนพุ่นอ่ะ
คณะนี้ประกอบด้วย บั้งไฟเอ บ้านดอดูแล้วก็บ้านโพนสิม
เออผมก็อยู่ตรงเวทีขออนุญาตมวนเด้อพี่น้องเด้อ เอออย่าว่ากัน นักเรียนก็มีหัวใจเด้
อ่าบ้านบ้านโพนสิมเนี่ยพยาบาลใช่หยังไง
โอ้ผมผู้ใหญ่บ้านซื้อประกอบใช่ตัว
บ่บ้านดูล่ะ
เออ ผู้ผู้ใหญ่สำนวนจนดีนะครับ
ผู้ใดรอก็กันเนาะ
ครับผม
ผู้ใดรอก็กัน
โอ้กินกินผู้ใหญ่ประกอบใช่บ่ลงดอก
เออ
เฮ้ย แต่มาดขาดแล้ว
พยาบาลสองมวลร่วมกันเป็นเรื่องเดียวครับเป็นคณะฟ้อนมานี่นะครับเนาะ
อ้าวมวนครับพี่น้องมวนอืม เอ้ยไอ้สายฟ้อนมึงจักบาทเลยนะไอ้ เออเอาแห้งตากปีกจักบาทได้ชัดนั่น
ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีกำลังซ้อมอยู่ว่าคณะไหนเต้นนี่ขีดินมวนกรุ๊ปไหลก็กัน
นั่น ไอ้ไส้นะครับเนาะ
หมูซีหมูหกตอนนี้บ่คันไงเลย บ่คันไงเลยเห็นอะไรดินมันสิไง เห็นจังไหนดินมันสิไง <laughs> เอาคณะอื่น
โอ้เห็น
วันรอเด้อ
ปอครับเห็นพี่น้องบ้านผมมีความสุขผมก็มีความสุขนำ